เจอกับแฟงหรือโดนแฟงวิ่งมา
จริงมา มันด้วยนี่
แมตช์ตึงจังหวะนี้แมตช์นี้เราไม่เคยเห็นนะกาโร่สู้กับเจนอสนะครับ
เพราะว่าจะตายก่อนวะ เชื่อเปล่า
ไม่จริง ใครไปเปิดก่อน
อุ้ย
อะไรวะเนี่ย
damage หน่อยแต่ว่ากาโลกูมี damage บ้างไหมเนี่ย
พอดีใส่ลุ้นถึงครับเจนอสไป
โอ้
โอ้ไม่เยี่ยเสียง
เชียเราลืมจัดรุ่นเชียจัดเจ้าของลืมจัดรุ่น
เฮ้ย อุ้ยเชียโดนสับจะตาย
เฮ้ย
แย่ละแย่ละ
เชียลืมจัดรุ่นไอ้เหี้ยเขาลืมจัดรุ่นไอ้รุ่นดิเออใช่
เชื่อไหมเนาะเจนอสเราจะตาย
เออ
เจนอสเราจะตายได้ไง
เชียลืมจัดรุ่นไอ้เชียอะไรอ่ะเขาลืมจัดรุ่น
คือแต่แบบเจนอสก็จะตายไม่มีย่อท้อเหมือนกาโร่
ไม่ไง เฮ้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 
โอ้ไม่นะ เจนอส
เฮ้ ตายตาย
เจนอสเราจะตายแล้วโดนตีทีนึงคือล่วงแน่นอน
ใช่แล้ว ลืมจัดรุ่นไอ้สาร
ไอ้เชี่ยโดนเปิดก่อน
ไม่ไงมูเม่คอยดาวสปีดเยอะโทษที
โดนเปิดก่อนแล้ว รอบหน้าขอแก้มือได้ไหมน้อง
ขอนี่เลยละกันสะท้อน damage
โอ้ เจนอสกูติดไม่ดับยังเอายังมาติด
แกน่ะจบไปแล้วฝีมือไม่เลวนี่
โอ้ ติดว้า
ว่าตาย
ตายเบิด ระเบิดอุ้ยอุ้ยยังมาตายเฮ้ยไม่จริงเจนอสยิงไปโอ้เจ้ามันติดไม่ย่อท้อ
โอ้ไม่อย่าท้อกูนี่ไง
โอ้ยโดนสับมา
สับให้ เจกาโลจะตาย
ติดเผาไหม
เชี่ยไม่วิ่งบอกกาโล
เอ้า <laughs> เฮ้ยเชี่ยเฮ้ยติดเผามาตายใช่เปล่าติดเผาไหม
ไม่อย่าท้อ
เชี่ยไม่ย่อท้อ
ฟันเลย
อุ้ย ระเบิด เอ้า
ไม่ตาย
เรียบร้อยเรียบเลย
เฮ้ย
<laughs> ตูม
เฮ้ยตายปะเนี่ยไม่ตาย
ฮะ
นี่ไงซับ
อ้อเฮ้ยจันโก้ต่อยไป ปัง <laughs> เชี่ย เรียบร้อยจบเกม
เอียง